ตอนนี้ข้าวก็จะหมดร้านแล้วครับขายดีมากครับ ช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ มาดูบรรยากาศรอบๆร้านนะครับดูครับฝนตกครับไปไหนไม่ได้เลยครับวันนี้ ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับผมวันนี้ผม จะพามากินข้าวกันนะครับ ออกไปไหนก็ไม่ได้ครับผม วันนี้ก็มีส้มตำ แล้วมีกุ้งสดนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นกุ้งกับปลาหมึกที่ลวกแล้วนะครับ นี่ก็เป็นน้ำพริกนะครับ ครับ เป็นอาหารกักตัวช่วงโควิด สิบเก้า นะครับผม ตอนนี้เราก็ออกไปไหนไม่ได้นะครับ นะครับ โอ้โห น่ากินมากครับ นี่เป็นกุ้งสด ลองชิมดูนะครับ สุดยอดมากครับ เมนูกักตัวครับช่วงโควิด สิบเก้า วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม
ค่ะ
ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ